สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่20สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่20สิงหาคมครับเลข5ตัว4 7 8 3 3 4 7 8 3 3เลข3ตัวบน8 3 3 8 3 3เลข2ตัวบน3 3 3 3เลข2ตัวล่าง96 96คนทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่20สิงหาคมครับเลข5ตัว4 7 8 3 3 4 7 8 3 3เลข3ตัวบน8 3 3 8 3 3เลข2ตัวบน3 3 3 3เลข2ตัวล่าง96 96คนทุกท่านโชคดีนะครับ